สวัสดีครับผมอยู่กับต้อมนะ TomJaPhaPai นะครับ วันนี้ก็อาจจะเป็นตอนต่อหรือตอนย่อยนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวมันขึ้นอยู่กับตอนที่ผมตัดต่อนะ อาจจะมีทั้งตอนย่อยและตอนต่อเนื่องกันนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับการ test ระบบนะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมของ รีโมเออรีโมประตูนะรีโมทประตูทุยแหม อ่ารีโมทประตูนะครับ มีอยู่ สอง อย่างด้วยกันนั่นก็คือ Carlink และก็ Wi-Fi นะครับสำหรับ Wi-Fi ที่ผมเลือกใช้ในครั้งนี้ก็จะเป็น Wi-Fi ที่สามารถเสียบกับซ็อกเก็ตบนบอร์ดได้เลยนะ ก็ทางร้านแนะนำมาว่าไม่ควรเกิน สิบ เมตร แต่ที่ผมติดตั้งนี่เกิน สิบ เมตรแน่ๆนะครับผม ก็เผื่อแผนสำรองไว้ถ้ามันไม่ได้ต้องซื้อเสาขยายสัญญาณ Wi-Fi มาเพิ่ม แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ผมลองเอาโทรศัพท์มือถือไปไว้ณจุดที่จะติดตั้งมอเตอร์ละสัญญาณมันเต็มไง ผมก็เลยวัดดวงดู เพราะถ้ามันใช้ได้ข้อดีอย่างนึงคือ มันมีให้สามปุ่มเปิดปิดหยุดนะครับผมแต่ถ้าเป็นไอ้กล่องกล่อง Wi-Fi ที่มันเสริมๆที่เรายัดใต้เนี่ย มันจะมีแค่ปุ่มเดียว Channel เดียว นั่นก็คือเปิดปิดหยุดมันอยู่ในปุ่มเดียวนะ ผมอยากได้สามปุ่มไง ก็เลยใช้ตัวนี้ดีกว่า ราคามันถูกกว่ากันด้วย แต่อาจจะมีเรื่องระบบ Wi-Fi นะ แล้วแต่บ้านเนาะ ตอนนี้ผมก็จ่ายไฟเข้าบอร์ดเรียบร้อยนะครับผม แล้วเรามาดูกันนะ อ่า อันนี้เป็น Carlink อ่า เดี๋ยวมาดูสาย Carlink ก่อนเลย ก่อนที่จะไป Wi-Fi นะสาย Carlink มีให้อยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เส้นนะครับผม ก็แดงเข้าสายไฟออกนะ ไฟออกจากบอร์ดนี้ก็ประมาณ สิบสอง โวลต์มั้งไม่แน่ใจ สีดำเป็นกาว โอเค สีเหลืองเป็นเปิดนะครับ สีน้ำเงินเป็นปิด เขียวขาวเข้าคอมนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ บอร์ด Wi-Fi กันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ Wi-Fi ใหม่ เมื่อกี้ผมลองทำแล้วเพื่อไม่ให้มัน กระตุกกระตักในเวลานี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปแก้อุปกรณ์ไง เดี๋ยวผมลบทิ้งเลยเพื่อให้คุณผู้ชมเริ่มใหม่ไปกับผมนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มาเริ่มที่บอร์ด Wi-Fi กันก่อนเลยนะ เราก็จะกดอันนี้แช่ไว้ สิบ วินะครับ เพื่อให้ไฟกระพริบกระพริบที่บอร์ด Wi-Fi ดับลงนะครับ รอจนมันดับเลยครับผม ดับแล้วปล่อยครับ แล้วรอกระพริบ ถ้ามันกระพริบปุ๊บ เราถึงจะมาเริ่มที่ในโทรศัพท์ต่อในแอปต่อนะ อ่า ขั้นแรกนะครับ ให้เรามาดูที่ Wi-Fi ของเรานะครับผม Wi-Fi ของเราต้องเชื่อมต่อเสานั้นนะ อย่างบ้านผมมี ห้าจี สองจี เนาะ อันนี้ผมก็ สร้าง Wi-Fi ของกล่องนี้ขึ้นมาใหม่เลย ก็จะเป็นเฉพาะประตูรีโมทเลย หรืออุปกรณ์อื่นๆที่เราจะไม่ได้เปลี่ยนรหัสบ่อยๆนะ ผมก็จะใช้ตัวนี้เราเลือกไว้ละ ทีนี้เรามากดบวกครับผม Add device อ่า พอ Add device ปุ๊บมันจะสแกนเจอเห็นไหม ดับเบิลยู เอฟ เอช นะครับผม น่าจะเป็นชื่อ default ของมัน ให้เราติ๊กไป แล้วเราก็ ดูชื่อ Wi-Fi ที่เราจะให้เชื่อมนะ แล้วก็รหัสนะ จากนั้นกดถัดไปครับผม ทีนี้รอสักครู่นะครับ มันก็จะขึ้นว่า หนึ่ง device กำลังเริ่ม เพิ่มนะครับผม กำลังเริ่มเพิ่ม โอเค อ่า อันนี้เพิ่มเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราแก้ชื่อสักหน่อยนะครับ แก้ชื่อได้ไหมอ่า แก้ชื่อหน้านี้ได้ โอเค ก็เป็น อ่า ประตู หน้า บ้าน โอเค เสร็จสมบูรณ์นะฮะ เสร็จสมบูรณ์ อ่ะ ทีนี้ก็คงได้แล้วมั้งครับ เดี๋ยวเรากด Open โอเคนะครับ เปิด กด Stop หยุดนะครับ กดปิด ทำงานนะครับ กด Stop นะครับ ทีนี้เราจะลองกดสองปุ่มพร้อมกันก็คือกด Open ก่อน เปิดนะครับ เราจะกดโค้ดเลย อ่า กดโค้ดเลยไม่ได้นะครับ มันจะไม่เหมือนรีโมท อันนี้ รีโมทอันนี้เวลาเรากดเปิดมันทำงานนะ ถ้าเรากดปิดมันจะหยุดก่อน แล้วมันจะปิดนะครับผม เห็นไหม ต่างกันนิดหน่อยนะครับ สำหรับใครที่อยากได้สามปุ่มแบบนี้แนะนำให้เป็นบอร์ด on อย่างนี้นะ บอร์ด on board นะครับผม โอเค เพราะว่าถ้าเราเลือกเป็นกล่องแยก เราต้องซื้อกล่องที่มันมีประมาณสอง channel สาม channel นะถึงใช้ได้ แต่นี้แค่ on board จบเลย ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องสัญญาณ Wi-Fi นะครับ อ่า สำหรับการ add อะไรพวกนี้ก็น่าจะเรียบร้อยนะฮะ แล้วเราลองมาดูว่ามันจะเพิ่มไปหน้าจอได้ไหม เพิ่มไปหน้าจอ ส่วนเรื่องสั่งงานด้วยเสียงนี่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะ เพราะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามัน จะต้องลิงก์ยังไง เพิ่มไปหน้าจอหลัก โอเค นี่มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราลองเปิดอันนี้ดูมันก็จะเข้ามาที่หน้ารีโมทเลย โอเค งั้นก็เรื่องนี้ไม่มีปัญหาละ เออ มีปัญหาอีกเรื่องนึง ไหนๆก็ไหนๆละ ลองเข้ามาดูเรื่องเสียงสิ ว่ามันจะเชื่อมกันได้ไหม Connect เลือกบัญชี ปืดปืดปืด เราจะพูดกับมันว่ายังไง ลิงก์อุปกรณ์ไม่ได้ โอเคครับ วันหน้าค่อยทำกันใหม่เนาะ อ่ะ กดผิด วันหน้าค่อยทำใหม่ เพราะวันนี้ยังไม่ได้ศึกษานะครับ ต่อไปเราก็จะไปที่ Carlink เสียบแล้วเปิดเครื่อง นี่ ยู เอส บี ผม และสายนี้ก็เสียบกล้องที่ถ่ายอยู่ เสียบปุ๊บ อ้าว มันก็เปิดเลย อ่า โอเค แปลว่ามันลิงก์กันละ อ๋อ สัญญาณขาดแล้วมันปิดเลย โอเค สัญญาณขาดแล้วปิดเลย เสียบแล้วมันเปิด อืม แค่นี้ละมั้ง ก็คือมันมัน detect กันแล้วตอนเนี้ย ไอตัวที่มันติดมาด้วยนะ เดี๋ยวถ้าได้ตัวอีกตัวนึงมา เดี๋ยวจะลองมา add ให้ดูอีกทีนึง โอเค เดี๋ยวผมจะติ๊กต่างว่าอันนี้เป็นแบบมันเปิดอะ พอเสียบปุ๊บมันต้องเปิดใช่ไหม โอเคนะ อันนี้สมมุติเราเปิดสวิตช์รถ เปิดสวิตช์รถ ตัวตัวนี้ก็จะปล่อยสัญญาณไปให้ตัวนู้นนะครับ ปุ๊บ อ่า แล้วทีนี้มันเปิดปุ๊บ แล้วเกิดประตูเลื่อนไปปั๊บ อ่า ตอนนี้ปิดละ คือตอนนี้ประตูเปิดสุดแล้วนะเราเลื่อนอันนี้ไปใส่เนาะ แล้วทีนี้ สมมติรถขี่ออกไปเรื่อยๆปื๊ด พ้นสัญญาณ แล้วประตูก็ทำการปิด อ่า ปิดละ แล้วทีนี้อันนี้มันก็จะเลื่อนมา โอเค เห็นไหม ก็จบ เดี๋ยวเวลาติดตั้งจริงๆ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันนะครับ ยู เอส บี ผ่าน รีโมทผ่าน แอป แอป อ่า สมมติแอป เดี๋ยวเรื่องสั่งงานด้วยเสียงเรามาสั่งอีกทีนึง มาค้นหาอีกทีนึง ผมไม่ได้เตรียมข้อมูลมา เปิด เอ ปิด โอเค นั้นตอนนี้ก็ขอจบการนำเสนอสำหรับอุปกรณ์เสริมของประตูรีโมทนะครับผม เพียงเท่านี้นะครับ ก็ตอนต่อไปก็น่าจะเป็นตอนต่อเนื่องกันเลยอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะเอาช่วง part นี้ไปไว้ช่วงไหนเนาะ ก็ฝากติดตามด้วยนะ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ก็มีอยู่สองเรื่องที่อยากฝากเนาะ ใครที่ชอบแนวนี้ก็เข้ามาดูได้นะ โอเค แล้วพบกันใหม่ช่วงต่อไปตอนต่อไปจะเป็นอะไรนะครับผม ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรละ ถ้าสงสัยอะไรก็พิมพ์ถามไว้ได้เลย ถ้ารู้ข้อมูลผมก็จะบอกเนาะ งั้นก็ขอลาไปก่อนนะครับ TomJaPhaPai สวัสดีครับ